ข้อสิบสอง การกำจัดขยะที่ถูกต้องควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่เผาขยะทุกชนิด ขอไข่ฝังกลบขยะทุกชนิด คอควายแยกขยะทิ้งตามประเภท งองูกำจัดขยะด้วยสารเคมี เขาถามถูกไหมว่าวิธีการที่เราจะกำจัดขยะที่ถูกต้องเนี่ยเราควรจะทำอย่างไร พี่ถามว่าโครงการที่น้องได้ยินมากที่สุดเกี่ยวกับเรื่องขยะคือเขาเอาขยะไป รีไซเคิลถูกปะ ซึ่งการกำจัดขยะวิธีถูกต้องที่สุด ขั้นตอนแรกที่จะเอามากำจัดได้ต้องผ่านกระบวนการที่เรียกว่าการ แยกขยะนั่นเองถูกไหม ถามว่าทำไมถึงต้องแยกขยะ เพราะว่าขยะแต่ละประเภทเนี่ย มีวิธีจัดการแตกต่างกันถูกไหม ถ้าจะแบ่งเป็นสามวิธีหลักๆก็แบ่งเป็นอะไรเอ่ย เป็นขยะเปียกถูกไหม แล้วก็เป็นขยะรีไซเคิล รีไซเคิล และอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนของขยะมีพิษนั่นเอง ซึ่งส่วนใหญ่เวลาเราเห็นเขาตั้งถังไว้จะเป็นถังเหลือง ถังเขียวแล้วก็ถังสีเทาซึ่งเป็นขยะมีพิษถูกไหม ขยะเปียกได้แก่อะไรบ้าง ได้แก่เศษอาหาร เศษผลไม้ ซากผักต่างๆ กล่องนม กระดาษ ทุกอย่างที่มันไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะเอาไปรวมกัน แล้วก็อาจจะเอาไปทำเป็นปุ๋ย หรือว่าส่วนหนึ่งก็อาจจะเอาไป เผานั่นเอง ถูกไหม ส่วนขยะรีไซเคิลได้แก่อะไรบ้าง กระป๋อง แก้วน้ำ แก้วขวดพลาสติกถูกไหม ส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะไปผ่านกระบวนการต่างๆ เช่น เอาไปหลอมมาใช้ใหม่ หรือว่าเอาไปล้างมาทำความสะอาดแล้วเอามาใช้ใหม่ หรือถ้าเป็นขวดแก้วก็อาจจะมาอัดรวมกัน แล้วก็มาใช้มาใช้เป็นวัสดุอื่นๆ หรือตัวของกระดาษก็จะมาอัดรีไซเคิลเป็นกระดาษกรีนลีฟหรือว่ารีไซเคิลเป็นกระดาษอื่นๆ เป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆ ส่วนขยะมีพิษเนี่ยก็จะมีวิธีการกำจัดของมันโดยเฉพาะ ก็อาจจะต้องแยก รวมต่างแยกสารต่างๆก่อนแล้วเอาค่อยไปฝังหรือไปเผาหรือว่าไปผ่านกระบวนการสำหรับกำจัดขยะมีพิษโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นการกำจัดขยะที่ถูกต้องคืออะไรเอ่ย ขั้นตอนแรกคือต้องแยกขยะก่อนแล้วถึงจะไปจัดการตามแต่ละประเภทถูกไหม ก็กลายบอกว่าเผาขยะทุกชนิดถูกหรือผิด ผิดถูกไหม เพราะขยะบางอย่างเผาไม่ได้ เช่นกระป๋องสเปรย์ถูกไหม น้องมีกระป๋องสเปรย์ที่ใช้หมดแล้ว เกิดเอาไปเผาจะเกิดอะไรขึ้น เกิดการระเบิดได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นควรเผาไหม ไม่ควรขยะรีไซเคิลบางอย่างสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรเอาขยะทุกชนิดไปเผา ส่วนข้อขอไข่บอกว่าฝังฝังกบ ขยะบางบางอย่างมีพิษต้องการวิธีการกำจัดโดยเฉพาะ หรือว่าขยะบางอย่างรีไซเคิลได้ก็ไม่ควรเอาไปฝังกบ ข้อนี้ก็ผิดถูกไหม ข้อที่ถูกต้องที่สุดคืออะไรนะ คือข้อคอควายถูกไหม ก็คือเอาขยะไป แยกขยะแล้วก็ทิ้งตามประเภทแล้วค่อยเอาไปจัดการตามขยะแต่ละประเภทนั่นเองถูกไหมฉันข้อนี้ถูกต้อง ส่วนข้ององูบอกว่าการกำจัดขยะด้วยสารเคมีมันยิ่งเป็นการเพิ่มมลพิษ เพิ่มอันตรายต่อทั้งคนแล้วก็สิ่งแวดล้อมควรทำไหมไม่ควรถูกไหมแล้วก็ไม่มีสารเคมีไหนที่สามารถกำจัดขยะให้หมดไปได้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นวิธีการกำจัดขยะที่ถูกต้องที่สุดคือไม่ใช่การฝังไม่ใช่การเผาไม่ใช่การกำจัดด้วยสารเคมีแต่ต้องเป็นการแยกขยะแล้วกำจัดตามแต่ละประเภทด้วยวิธีการที่เหมาะสมนั่นเองนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อคอควายนะคะ